ยังไงกัน ป้องณวัฒน์กับนางเอกดัง เปิดตัวกันในวันวาเลนไทน์ค่ะทำเอาชาวเน็ตแตกตื่นกันยกใหญ่หลังนางเอกสาวเฟิร์นนพจิราแห่งช่องวัน 31 ลงภาพคู่กับพระเอกรุ่นพี่ตัวพ่อป้องณวัฒน์ในวัน 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ซึ่งงานนี้เองก็หนีไม่พ้นชาวเน็ตแห่แซวกันใหญ่ว่าจะเปิดตัวในวันวาเลนไทน์กับเขาอีกคู่กันเหรอ อย่างไรก็ตามสาวเฟิร์นอธิบายไว้ในแคปชั่นเอาไว้ว่า เหตุเกิดจากอินกับหนังเนื้อเรื่อง In the Mood for Love ช่องวองกาไวมากค่ะ ก็เลยชวนเฮียมาถ่าย mood ในช่วงวันวาเลนไทน์ก็พอได้ไหมขอบคุณเฮียที่มาจอยกันนะครับ ขอบคุณทีมงานพี่ปีสี่พี่ใหญ่สำหรับช็อตเตอร์สวยๆ และเมคอัพดีๆ ค่ะ สวัสดิการงานประสานพี่ตุ้ยและทีมงาน